ครับตัวนี้เขาก็จะมีรูระบายมาให้ด้วยเพราะว่ากันความชื้นครับบางทีเราเหงื่อออกเยอะๆความชื้นมันสูงทำให้หมวกเหม็นทำให้หัวเราเหม็นเวลาเราใช้งานเสร็จครับตัวนี้เขาก็ให้มาด้วยและภายในครับจะเป็นโครงที่ทำมาจากผ้า belt คอยรองรับแรงกระแทกศีรษะก็คือบางทีได้รับแรงกระแทกจากตัวหมวกครับมีตัว belt ข้างในคอยรับศีรษะครับก็จะมีช่องว่างคอยซับแรงกระแทกอีกทีหนึ่ง และที่สำคัญครับเขาจะมีตัวล็อกคางมาให้ด้วยทำไมถึงต้องมีตัวล็อกคางบางทีตัดตัดหญ้าอยู่สะดุดล้มอะไรอย่างนี้หรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆครับจะทำให้หมวกไม่หลุดเวลาเราล้มหรือศีรษะฟาดจะทำให้มีตัวนี้คอย safety อยู่ตลอดครับตัวนี้ก็คือตัวปรับตามขนาดของศีรษะนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ให้ดูครับ ท่านก็หมุนตามเข้าสรีระของศีรษะเราเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวล็อกคางครับแล้วก็มีกิ๊บล็อกตรงนี้ ตัวนี้จะมีตัวปรับตัวล็อกคางครับแล้วก็ดึงดึงให้เข้าสรีระครับอย่างนี้ก็หมวกไม่หลุดแล้วครับนี่แน่นมากเขาจะมีความ แน่นแต่พอดีจะไม่หลวมเกินจะไม่แน่นเกินเขาจะมีความพอดีเลยครับ และที่สำคัญเขาจะให้ตัวกันหญ้ากระเด็นเข้าหมวกด้วยครับบางทีเราไปตัดไม้หรืออะไรที่ว่ามีเศษไม้เศษหญ้ากระเด็นแทงบนเขาจะมีการไม้เข้าภายในหมวกนะครับเขาจะแนบสนิทเลยครับ ทำให้เศษไม้หรือว่าเศษหญ้าต่างๆเข้าไปในหมวกไม่ได้ครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มั่นใจใน Face Protection นะครับก็คือชิวหน้าตัวนี้ ผมก็ยังมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งครับที่จะช่วย safety เราได้มากขึ้นอีกก็คือแว่นตาครับตัวนี้จะเป็น safety glass ของทาง Holzfforma เลยครับ ก็เป็นกระจกคุณภาพสูงนะครับป้องกันแรงกระแทกได้ดีครับ พอเราใส่เข้าไปมันก็ช่วย safety ดวงตาเราได้อีกแล้วก็ที่สำคัญยังมี shield ตัวนี้คอย safety ได้อีกชั้นหนึ่งครับก็จะเป็น safety สองชั้นเลยทีนี้ครับทำให้อุปกรณ์ safety เรามีมาตรฐานยิ่งขึ้นไปอีกครับและนี่ก็เป็นหมวกนิรภัย Holzfforma อีกรุ่นหนึ่งครับที่ได้มาตรฐานสูงมาตรฐานของยุโรปเลยครับรีวิวที่ดีก็ต้องมีราคาครับหมวก Holzfforma รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับท่านใดสนใจทางร้านหนึ่งหกแปดเทวกุลก็มีจำหน่ายครับสามารถโทรหรือกดลิงก์ไลน์มาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ